สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ มาคุยกันค่ะ คำถามสำคัญที่เอ่อตอนนี้ทั่วโลกจับตามองกันมาก โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยก็คือ หลังจากสีจิ้นผิงแล้วเนี่ยใครจะเป็นผู้นำจีนคนต่อไป
ครับ เป็นคำถามที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าคุณสีจิ้นผิงเขาเอ่อรวมศูนย์อำนาจแบบเข้มข้นมากๆเลยนะคะ
ครับผม เปลี่ยนโครงสร้างอำนาจจีนไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งการพูดคุยของเราวันนี้ล่ะค่ะ เราจะมาสำรวจมาวิเคราะห์กันถึงผลกระทบ แล้วก็ความไม่แน่นอนต่างๆ ที่มันซ่อนอยู่
อืม
จากการที่ยังไม่มีผู้สืบทอดตำแหน่งที่ชัดเจนเนี่ยนะคะ
ครับ
โดยเราก็จะอิงจากข้อมูลบทวิเคราะห์ที่เราได้รวบรวมมา
ครับ
เราจะมาดูกันว่าไอ้กลไกทางการเมืองที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย มันส่งผลกระทบเป็นระลอกคลื่นไปเรื่องอื่นๆยังไงบ้าง ทั้งเศรษฐกิจ กองทัพ มุมมองจากต่างประเทศ หรือแม้แต่บทเรียนจากอดีตของจีนเองนะคะ
ครับผม รวมถึงภาพอนาคตที่เป็นไปได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มตรงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ คือถ้าเรามองย้อนไปก่อนยุคสีจิ้นผิงเนี่ย ระบบการเมืองจีนถึงแม้จะเป็นแบบอำนาจนิยมนะคะ แต่เขาก็พยายามสร้างสิ่งที่เรียกว่าเอ่อกึ่งสถาบันขึ้นมา
ครับ Quasi institutionalized ที่ว่าเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ มีการจำกัดวาระผู้นำไว้ไม่เกินสองสมัย สิบ ปี
ครับผม
และที่สำคัญเลยคือ มักจะมีการเตรียมตัววางตัวคนที่จะขึ้นมาสืบทอดอำนาจไว้ล่วงหน้า แบบค่อนข้างเป็นระบบเลยนะคะ
ใช่ครับ เราเห็น pattern เนี้ยชัดเจนตั้งแต่ยุคเติ้งเสี่ยวผิง ส่งต่อให้เจียงเจ๋อหมิน แล้วก็มาถึงหูจินเทา
ค่ะ มันก็พอจะคาดเดาได้สร้างความต่อเนื่องได้ระดับหนึ่ง
ครับ แต่พอมาถึงยุคสีจิ้นผิงนี่เอ่อกติกาเดิมๆนี่เหมือนถูกโยนทิ้งไปเลย
เปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ
ครับ เขาก็เดินหน้ากระชับอำนาจเต็มที่เลย กำจัดคู่แข่งผ่านเรื่องคอร์รัปชัน ปรับโครงสร้างพรรคกองทัพให้ขึ้นตรงกับตัวเองมากขึ้น
แล้วก็จุดเปลี่ยนใหญ่สุดๆเลยก็คือการแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันสิบแปด ใช่ไหมคะ
อันนั้นสำคัญมากครับ คือยกเลิกข้อจำกัดวาระประธานาธิบดีไปเลย
ซึ่งทางทฤษฎีก็คืออยู่ยาวได้เลยไม่มีกำหนด
ครับผม สิ่งที่น่าสนใจในประเด็นนี้ก็คือ ต้องเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังระบบเดิมก่อนนะครับ ว่าทำไมเขาถึงจำกัดวาระวางแผนสืบทอด คือเป้าหมายหลักของผู้นำรุ่นก่อน โดยเฉพาะเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ย คือไม่อยากให้จีนกลับไปเป็นเหมือนยุคเหมาเจ๋อตง ที่มันไร้เสถียรภาพผันผวนมาก
อ๋อ ค่ะ ยุคที่อำนาจผูกกับคนคนเดียว
ใช่ครับ การตัดสินใจทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้นำคนเดียวเลย บุคลิก ความคิดอารมณ์ ซึ่งมันเคยสร้างความเสียหายมาแล้ว
ค่ะ การสร้างระบบกึ่งสถาบันขึ้นมาก็เลยเหมือนเป็นความพยายามจะทำให้การเมืองมันนิ่งขึ้น ลดความเสี่ยงตอนเปลี่ยนผู้นำ
ถูกต้องครับ ทีนี้การรวมศูนย์อำนาจเบ็ดเสร็จของสีจิ้นผิงเนี่ย แม้บางคนจะมองว่า เออ มันก็ดีนะ ตัดสินใจเร็วดี ผลักดันนโยบายใหญ่ ๆ ได้
ดูมีเอกภาพดี
ครับ แต่มันเป็นการเดิมพันที่สูงมาก เพราะว่ามันไปทำลายไอ้กลไกการถ่ายทอดอำนาจที่ราบรื่น คาดเดาได้ ซึ่งเคยเป็นจุดแข็งของจีนมานาน
อือหือ เป็นจุดแข็งเรื่องเสถียรภาพเลยนะคะ
ใช่ครับ สิ่งที่ดูเหมือนสร้างความมั่นคงวันนี้ อาจจะกำลังสร้างปัญหาใหญ่ในอนาคตก็ได้
และตรงนี้เองใช่ไหมคะที่มันสร้างความไม่แน่นอนจริง ๆ ขึ้นมาในตอนนี้
ครับผม
เพราะถึงแม้จะมีคณะกรรมการถาวรโปลิตบูโรหรือ พี เอส ซี เจ็ด คนที่เป็นองค์กรอำนาจสูงสุด
ครับ
แต่กลับไม่มีใครเลยที่เอ่อถูกวางตัวหรือถูกมองแบบชัดๆ ว่าเป็นทายาททางการเมืองที่จะมาต่อจากสีจิ้นผิง
ใช่ครับ ซึ่งต่างจากกรณีของสีจิ้นผิงเอง หรือหูจิ่นเทา ที่เขาถูกเตรียมตัวถูกวางตำแหน่งใน พี เอส ซี ล่วงหน้าหลายปีเลย
ค่ะ ถึงแม้จะมีชื่อที่สื่อหรือนักวิเคราะห์เขาจับตากัน อย่างหลี่เฉียงนายกคนปัจจุบัน
ครับ คนนี้เก่งเศรษฐกิจแต่ฐานในกองทัพอาจจะยังไม่แน่น
หรืออย่างเฉินหมินเอ๋อที่เป็นคนสนิทใกล้ชิดสีจิ้นผิงมานาน
ครับ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้รับการยอมรับในวงกว้างเท่าไหร่
แต่ทั้งหมดนี้ก็คือเดากันไปนะคะ เพราะไม่มีสัญญาณอะไรที่เป็นทางการหรือชัดเจนออกมาเลย
ใช่ครับ ไม่มีเลย เรื่องนี้มาเลยนำไปสู่คำถามสำคัญที่น่ากังวลว่า ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับสีจิ้นผิงล่ะครับ เกิดสภาวะที่เรียกว่าสุญญากาศทางอำนาจ หรือ power vacuum
ฟังดูน่ากลัวนะคะ
ในบริบทจีนนี่อันตรายมากครับ มันคือสภาวะที่ไม่มีใคร หรือกลุ่มไหนก้าวขึ้นมาคุมกลไกอำนาจหลักได้ทันที ทั้งพรรครัฐบาลแล้วก็ที่สำคัญสุดคือกองทัพ พี แอล เอ
อือหือ
พอไม่มีหัวแบบนี้ อาจจะเกิดการแย่งชิงอำนาจกันภายใน การตัดสินใจสำคัญสำคัญอาจจะชะงักงันไปเลย
ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ากระทบเศรษฐกิจสังคมจีนแน่
แล้วด้วยขนาดอิทธิพลของจีนตอนนี้ความวุ่นวายนี้อาจจะลามไปกระทบความมั่นคงเศรษฐกิจทั้งภูมิภาคทั้งโลกได้เลยนะครับ
ๆ โอ้ งั้นความไม่แน่นอนทางการเมืองนี้มันไม่ใช่แค่ เรื่องทฤษฎีแล้วสิคะ แหล่งข้อมูลที่เราได้มาก็ชี้ว่า มันกำลังส่งผลกระทบเป็นเงาตามตัวต่อเศรษฐกิจจีนอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ ซึ่งเศรษฐกิจจีนตอนนี้ก็เจอปัญหาหลายด้านอยู่แล้ว
ค่ะ ทั้งเรื่องอสังหาที่ยังซบเซา การบริโภคในประเทศก็ฟื้นช้า
ความตึงเครียดทางการค้าเทคโนโลยีกับสหรัฐตะวันตกอีก
พอมาเจอความไม่แน่นอนเรื่องผู้สืบทอดเข้าไปอีก มันก็ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความเสี่ยงเชิงสถาบัน institutional risk มากขึ้น
ครับ ความเสี่ยงนี้คือความไม่แน่นอนเกี่ยวกับทิศทางนโยบายระยะยาว การบังคับใช้กฎต่างๆ ความต่อเนื่องในการบริหาร
ทำให้นักลงทุนทั้งในและต่างประเทศลังเลไม่กล้าลงทุนใหญ่ ๆ หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ หรืออาจจะชะลอไปก่อน เพราะไม่มั่นใจว่านโยบายจะเปลี่ยนไปทางไหน ถ้าผู้นำเปลี่ยน
ตัวอย่างชัดๆ ก็คือนโยบายบางอย่างที่ดูเหมือนจะมาจากความคิดของคุณสีจิ้นผิงโดยตรงเลย เช่น ความมั่งคั่งร่วมกัน common prosperity
ครับ อันนั้นกระทบเอกชนเยอะ
หรือการคุมเข้มภาคเทคโนโลยีอย่างหนักหน่วง
ครับ แม้จะมีเป้าหมายทางสังคม แต่มันก็สร้างความปั่นป่วน ลดความเชื่อมั่นภาคเอกชนไปพอสมควรเลย
ค่ะ
ถูกต้องครับ ความเสี่ยงเชิงสถาบันที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันกระทบความเชื่อมั่นตลาดโลกชัดเจน เพราะนักลงทุน ภาคธุรกิจ เขาต้องการความชัดเจน คาดการณ์ได้
แน่นอนค่ะ
แต่พอกลไกสืบทอดอำนาจ ซึ่งเป็นหัวใจของเสถียรภาพการเมือง มันคลุมเครือ การคาดการณ์นโยบายเศรษฐกิจระยะยาวก็ยากไปด้วย
คำถามคือ หลังยุคสีจิ้นผิง จีนจะยังคุมเข้มจากส่วนกลางแบบนี้ต่อไหม หรือจะผ่อนคลาย เน้นกลไกตลาดมากขึ้น
นั่นแหละครับ คือความไม่แน่นอนที่เป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจที่จีนกำลังจ่ายอยู่ นอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้ว อีกมิติที่สำคัญมากๆ และแยกไม่ออกจากการเมือง ก็คือเรื่องกองทัพ พี แอล เอ
อืม กองทัพนี่สำคัญยังไงคะในบริบทนี้
คือสีจิ้นผิงเขาทุ่มเทมากนะครับในการปฏิรูปกองทัพช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธทันสมัยนะ
ค่ะ
แต่รวมถึงการปรับโครงสร้างสายบังคับบัญชา ปลูกฝังอุดมการณ์แล้วก็ที่สำคัญคือการกวาดล้างนายทหารระดับสูงเยอะมาก ผ่านข้อหาคอร์รัปชัน
อ๋อ ที่เป็นข่าวใหญ่
ครับ ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าเป้าหมายหลักอันหนึ่ง ก็คือทำให้กองทัพจงรักภักดีต่อตัวเขา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการทหารส่วนกลาง และผบ.สูงสุด มากกว่าจะยึดโยงกับสถาบันพรรคหรือกลุ่มอำนาจอื่นๆ เหมือนเมื่อก่อน
ๆ ทำให้กองทัพขึ้นตรงกับตัวเองคนเดียว
ประมาณนั้นเลยครับ ประเด็นคือมันเหมือนดาบสองคมนะครับ
ยังไงคะ
คือการปฏิรูปนี้อาจทำให้กองทัพดูมีเอกภาพ อยู่ใต้ control ของสีจิ้นผิง ตอนนี้ก็จริง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สร้างความเปราะบางสำหรับการถ่ายโอนอำนาจในอนาคต เพราะนายทหารระดับสูงในตำแหน่งสำคัญสำคัญตอนนี้ส่วนใหญ่เลย ล้วนเป็นคนที่สีจิ้นผิงตั้งขึ้นมา หรือโปรโมทขึ้นมา มีความใกล้ชิดภักดีต่อตัวเขาเป็นพิเศษ
อ๋อ ค่ะ
ยังไม่มีใครคนอื่นในระดับผู้นำพลเรือนที่ดูเหมือนจะได้รับความไว้วางใจ หรือความเคารพจากกองทัพได้เท่าสีจิ้นผิงเลย
แล้วถ้าสีจิ้นผิงไม่อยู่ล่ะคะ
นั่นแหละครับคำถามใหญ่ ใครจะคุมกองทัพได้จริง ๆ มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดการต่อรองอำนาจกันเองในกองทัพ หรือระหว่างกองทัพกับผู้นำพลเรือนคนใหม่
เหมือนที่เคยเกิดหลังยุคเหมาเจ๋อตงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ สถานการณ์คล้ายๆกัน ซึ่งตอนนั้นก็วุ่นวายมาก กองทัพกลายเป็นตัวแปรสำคัญเลย การทำให้กองทัพภักดีต่อตัวบุคคลมากไป อาจจะทำลายความภักดีต่อระบบโดยรวมในระยะยาวได้
หูประเด็นเรื่องความชอบธรรมของผู้นำก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ คือพรรคคอมมิวนิสต์จีนนี่ทุ่มเทมากๆเลยในการสร้างสิ่งที่เรียกว่าลัทธิบูชาตัวบุคคล personality cult รอบๆตัวสีจิ้นผิง
ครับผม ใช้ทรัพยากรกลไกรัฐเป็นที่
มีการยกย่องให้เป็นแกนกลางของพรรค เป็นผู้นำทางความคิดแห่งยุคสมัยใหม่
แนวคิดถูกบรรจุในธรรมนูญพรรครัฐธรรมนูญเลย
เผยแพร่ผ่านสื่อ การศึกษา อบรมข้าราชการทั่วประเทศ คือสร้างภาพผู้นำที่แข็งแกร่งมีบารมีสุดๆ
ครับ
ซึ่งมันก็ช่วยเสริมความชอบธรรมให้สีจิ้นผิง สร้างเอกภาพในพรรคระยะสั้นในจริง แต่ว่าไอ้เครื่องมือที่ใช้เสริมอำนาจเนี่ยแหละ มันกำลังจะสร้างปัญหาเชิงโครงสร้างในระยะยาวหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือปัญหาเชิงโครงสร้างที่สำคัญเลย
เหมือนยิ่งยกให้สูงเท่าไหร่ คนต่อไปก็ยิ่งลำบากหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เมื่อผู้นำปัจจุบันถูกยกย่องไปอยู่ในสถานะที่แทบจะเท่าเหมา เท่าเติ้ง ถูกมองเป็นผู้กอบกู้พรรคกอบกู้ประเทศ การเปลี่ยนผ่านอำนาจไปคนต่อไปมันจะท้าทายมากๆ
ค่ะ
ผู้นำคนใหม่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม จะถูกเอาไปเปรียบเทียบกับบารมี ความสำเร็จอำนาจของสีจิ้นผิง แบบเลี่ยงไม่ได้เลย
อาจจะมีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือการยอมรับ
ครับ ทั้งจากสมาชิกพรรค เจ้าหน้าที่ ประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะถ้าไม่มีระบบหรือกลไกการเปลี่ยนผ่านที่ชัดเจนรองรับไว้ก่อน พรรคอาจจะต้องเจอกับความขัดแย้ง การแข่งแย่งภายในที่รุนแรงกว่าเดิม เพื่อมาเติมช่องว่างทางอำนาจ บารมีที่สีจิ้นผิงทิ้งไว้นะครับ
แล้วในมุมมองระหว่างประเทศล่ะคะ ความไม่แน่นอนเรื่องผู้สืบทอดอำนาจในจีนนี้ ประเทศอื่นๆเขามองกันยังไงบ้าง
โอ้โห อันนี้ถูกจับตามองใกล้ชิดมากครับ โดยเฉพาะมหาอำนาจคู่แข่งอย่างสหรัฐ หรือประเทศเพื่อนบ้านในเอเชีย
ค่ะ ทุกฝ่ายก็คงพยายามประเมินอยู่ว่าจะกระทบต่อนโยบายต่างประเทศจีนยังไง
ใช่ครับ นักวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลต่างๆ ก็ชี้ให้เห็นสองแนวทางหลักๆ ที่เป็นไปได้ ซึ่งมันดูจะขัดแย้งกันอยู่นะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
หนึ่งคือ มีความเป็นไปได้ว่าสีจิ้นผิง อาจจะรู้สึกว่าเวลาตัวเองมีจำกัด หรือต้องการสร้างมรดกทางการเมือง หรือ legacy ที่ยิ่งใหญ่ทิ้งทวน
อือหือ
ก็อาจจะเร่งดำเนินนโยบายต่างประเทศที่แข็งกร้าวขึ้น แสดงพลังอำนาจมากขึ้น เช่นกดดันไต้หวัน ขยายอิทธิพลในทะเลจีนใต้ หรือพยายามสร้างระเบียบโลกใหม่ที่ท้าทายอเมริกา เพื่อตอกย้ำความสำเร็จบารมีตัวเอง
อันนี้น่ากังวลนะคะ
ครับ แต่อีกทางนึงสองคือ ถ้ากระบวนการเตรียมสืบทอดอำนาจข้างใน มันไม่ราบรื่น มีสัญญาณขัดแย้ง หรือสุขภาพสีจิ้นผิงมีปัญหา
ค่ะ
จีนอาจจะต้องหันกลับมาโฟกัสปัญหาในประเทศก่อน เพื่อรักษาเสถียรภาพการเมืองสังคม ซึ่งอาจจะทำให้บทบาทในเวทีระหว่างประเทศลดลงไปชั่วคราว
อ๋อ เป็นไปได้ทั้งสองทางเลย
ใช่ครับ ซึ่งทั้งสองทางเลือกนี้มันสร้างความไม่แน่นอนทางยุทธศาสตร์ให้โลกหมดเลยทำให้ประเทศอื่นๆ วางแผนรับมือยากขึ้น
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงในภาพรวมคะ ถ้าเราลองย้อนดูประวัติศาสตร์จีนเอง ไม่ว่ายุคไหนๆ ช่วงเปลี่ยนผู้นำนี่มักจะเป็นช่วงเปราะบาง เสี่ยงเกิดความวุ่นวายเสมอเลยนะคะ
จริงครับบทเรียนมันมีอยู่
อย่างช่วงหลังเหมาเสียชีวิตก็มีการต่อสู้แย่งอำนาจกันดูเดือด
ครับ หรือแม้แต่ช่วงเปลี่ยนจากเจียงเจ๋อหมินมาหูจินเทาที่ดูเหมือนจะเรียบร้อย แต่เบื้องหลังก็มีการต่อรองรักษาอำนาจกันอยู่เยอะ
บทเรียนพวกนี้มันชี้ว่าถ้าไม่มีกลไกถ่ายโอนอำนาจที่เป็นระบบชัดเจน ทุกฝ่ายยอมรับ การเมืองภายในก็อาจจะสั่นคลอนได้ง่าย ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งในยุคปัจจุบันที่เศรษฐกิจจีนมันเชื่อมกับโลกมากๆ
ค่ะ
ความไม่มั่นคงทางการเมืองนิดเดียวในปักกิ่ง อาจจะส่งผลกระทบรุนแรงไปทั่วโลกได้มากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
แล้วจากบทวิเคราะห์ที่เรามีอยู่เนี่ย เขามองภาพอนาคตที่เป็นไปได้สำหรับยุคหลังสีจิ้นผิงไว้ยังไงบ้างคะ มีฉากทัศน์แบบไหนบ้างคะ
ครับ จากการประเมินวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เนี่ย นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองเห็นภาพฉากทัศน์หลัก ๆ ที่เป็นไปได้อยู่สัก สาม แนวทางครับ
ค่ะ แนวทางแรกคืออะไรคะ
หนึ่ง. คือการสืบทอดอำนาจภายในเครือข่ายของสี Succession within Xi's network อันนี้คือผู้นำคนใหม่ถูกเลือกมาจากกลุ่มคนใกล้ชิด หรือคนที่สีจิ้นผิงไว้ใจ เตรียมไว้เพื่อให้แน่ใจว่าแนวทาง นโยบายหลักๆ จะดำเนินต่อไป กลุ่มอำนาจเดิมยังคุมอยู่
อันนี้ก็อาจจะลดความขัดแย้งระยะสั้นได้
ใช่ครับ อาจจะดูราบรื่น แต่ก็เสี่ยงที่ระบบการเมืองจีนจะยิ่งแข็งตัว ปิดกั้นขาดความยืดหยุ่น เป็นแบบวงในมากขึ้น อาจจะปรับตัวรับความท้าทายใหม่ ๆ ได้ไม่ดีในระยะยาว
ค่ะ แล้วแนวทางที่สองล่ะคะ
สอง. คือการฟื้นฟูกลไกแบบสถาบันกลับมา return to institutional norms อันนี้คืออาจจะมีแรงกดดันจากในพรรคเอง ทั้งจากผู้นำอาวุโส หรือกลุ่มเทคโนแครตที่อยากให้จีนกลับไปใช้ระบบจำกัดวาระ สร้างกลไกตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจขึ้นมาใหม่
เพื่อลดความเสี่ยงจากการผูกอำนาจไว้กับคนคนเดียว
ถูกต้องครับ ถ้าเป็นแบบนี้จีนอาจจะเข้าสู่ยุค neo institutionalism ที่พยายามหา balance ระหว่างอำนาจผู้นำกับระบบพรรคกฎเกณฑ์ที่เป็นทางการมากขึ้น
แต่ก็คงไม่ง่ายที่จะกลับไปจุดนั้นนะคะ
ไม่ง่ายครับ เพราะต้องเปลี่ยนโครงสร้างความคิดที่สีจิ้นผิงสร้างไว้เยอะเลย
ค่ะ แล้วฉากทัศนะสุดท้ายล่ะคะ
สาม. คือการเปลี่ยนผ่านที่ไม่เป็นระเบียบ disorderly transition อันเนี้ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เอ่อมองว่าน่ากังวลสุด และอาจจะกระทบรุนแรงสุด
ค่ะ มันคือยังไงคะ
คือกรณีที่สีจิ้นผิงจากไปกระทันหัน ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร
ว่าวันนี้ภาพลักษณ์ภายนอกจะยังดูแข็งแกร่ง เติบโตไม่หยุด
ใช่ครับ นี่คือความท้าทายเชิงโครงสร้างที่สำคัญที่สุด ที่จีนกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ครับ